นี่มันบ้าอะไรเนี่ย
อ่ะโอเคครับทุกคนก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมแล้ววันนี้เราก็อยู่กับแขกรับเชิญพิเศษกันอีกแล้ว ซึ่ง part ก่อนหน้านี้เนี่ยที่เราได้เล่นอีเวนต์กับพี่เขาเนี่ยก็เคยเจอพี่เขาไปแล้วรอบหนึ่งวันนี้เรามาอยู่กันใน map ลิฟต์ผีอะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่งและแขกรับเชิญของเราก็คือพี่อี้จิงนั่นเองนะครับผมว้าวมันมาแล้ว
ไหนอะ
มันมาแล้ว
โอ้เราต้องหาเราต้องหาอุปกรณ์
ทุกคนครับตอนนี้
เกิดอะไรขึ้น
จู่ๆมันเกิดมืดมืดแบบมืดเลยอะมืดจริงจัง
มันเกิดอะไรขึ้น
เออมันตรงนี้มันคืออะไรเนี่ยดำๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่
แสดงว่าไง ต้องไปเก็บของ
เมื่อกี้มันพี่ตัวอะไรมาแล้วเฮ้ยสีดำดำ
ฮะ Backroom ใช่ไหม
เฮ้ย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 นี่ตัวบ้าอะไรโอ้โหมันเอาเขาตายเลยอะเฮ้ยนี่มันคืออะไรเนี่ยเอาลองเก็บดู
เจอ บ้าอะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอเคมันกลับมาอยู่ในสภาพปกติละ
ไม่ ฉันอยากให้ฉันไม่อยากให้มันเกิดอะไรเรื่องนี้อีกรอบตั้นอยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่นี่โอ้ไม่ลิฟต์ปิดแล้วบ๊ายบาย
ตั้นตั้นกด reset ตัวเอง
โอเค
ห้ารอให้มันตายเองมันนาน
โอ้ไม่พี่มันยังไม่หาย
รอสักแป๊บนึงโอ้ my god นี่มันเกิดเรื่องปะแสดงว่าฉันต้องลงไปทำอะไร
โอเค ถ้าเราจะมาอยู่ที่ไหนโอ้ไม่โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยมันบั๊กมันบั๊กโอ้โห
ว้าวเฮ้ยไอ้เหี้ยไฟ
อ๋อมันคือสไลเดอร์เฮ้ย
ตั้นอย่าลงมาอย่าลงมาอย่าไปไปไปอย่าลงไปอย่าลงไปอย่าลงไปทุกคนอย่าลงไปฉันขอละ
เอ๊ะ
มันคือเรื่องบ้า
โอ้สไลเดอร์นี้น่าสนุกมากเลยทุกคนเดี๋ยวลองมาเล่นสไลเดอร์กันไม่ลื่นเลยอืม
ไม่นะ
ทำไมเขาตายเอ๊ะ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 
ไม่นะไอ้ตัวตลกมันมาแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะ
ใช่
เอ๊ะเอ๊ะ
ลงลงลงสไลเดอร์ฉันต้องลงสไลเดอร์
ไม่น่าเสี่ยงเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ my god
บ้าอะไร ของมันบ้า
ฉันตกใจมากๆตั้นตั้นเห็นพี่เปล่า
ยังตามมันในลิฟต์เลยโอ้ ผมเห็นผมเห็นพี่ผมเห็นพี่เอ้ย
โอเคโอเค
อ๋อใช่
พี่ก็เห็นตั้นละ my god ฉันเกือบตกใจไปเลย
โอเครอบนี้เราสนุกพี่มาได้ที่ไหนเนี่ย
ไปกันต่อ อุ้ยตั้นตั้น
อุ้ยป่าเลย
เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก
ศูนย์ เอส ซี พี ศูนย์เก้าหกอ๋อที่เราห้ามจ้องหน้ามันใช่ไหมพี่
นั่นแหละ
โอ้โห
อันนี้จ้องหน้ามันได้ แต่เราต้องรีบวิ่งหนี
อ๋อ มันอยู่ตรงไหนวะ
อย่ารอทำเคนะครับ เอ้ย ถ้ารอทำเคแล้วจะรอทำเคอะไรอ่ะยูทำเคอะไรอ่ะเออ
เว้ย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 เข้าลิฟต์เข้าลิฟต์โคตรดุเลย อุ้ยบ้าอะไรวะน่ะโคตรดุเลย
อุ้ยไม่นะ
เว้ยเว้ย
ไอ้ชายกาย
อะไรวะเนี่ย มันจะเอาผมตายโอ้ my god โห พี่มันเอาผมตายเลย
อืม
โคตรดุ
เออพี่ก็ กำลังสู้ชีวิตหนีอยู่เนี่ย
เฮ้ยเว้ยเว้ยมันตามเข้ามาถึงในลิฟต์เลยเฮ้ยก็ผมมองหน้ามันไม่ได้เลยอะพี่โคตร
แกอย่าล่อ
เฮ้ยโคตรน่ากลัว
เออ แกอย่าล่อมันมานะเฮ้ยเฮ้ยใจหมด โหตกใจอ่ะ
โอ้ย
เออ วิว วิว วิว
โอเคครับทุกคนก็ผมจะขออนุญาตแจ้งทุกคนก่อนก็คือเมมผมใกล้เต็มแล้วผมก็ไม่ค่อยมั่นใจนะว่าวิดีโอของผมมันจะตัดไปตอนไหนฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเล่นกันไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับผมถ้าวิดีโอมันตัดไปต่อเอ้ยเฮ้ยไอ้นี่กินแล้วตายหรือเปล่าเนี่ย
วิว
อุ้ยไฟดับ ไฟฉายแค่นั้นจบ เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้น
มีพนักงานแมคโดนัลด์อยู่ข้างนอก
ช่วยด้วยช่วยผมด้วยครับ
เฮ้ยอ้าวอุ้ยเขาเป็นอะไรไปละอุ้ยทำไม
เกิดอะไรขึ้นนะ
เฮ้ย ข้างในมันม่วงหมดเลยอะ อืมพนักอ้าวไฟดับเหรอ
ไม่
เอ้าร้านเขาลืมจ่ายค่าไฟปะเนี่ย อ้าวกลับมาเปิดอีกแล้ว
กั้นไอ้กรีเมดมันมา
เว้ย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 ตัวบ้าอะไรนั่นน่ะ
เออช่วยด้วยช่วยด้วย
อุ้ย แล้วมันตัวละครวอลมาร์ทชัดๆ
พนักงานนี่มันก็ตายแล้ว
พี่ระวังเฮ้ย ต้องกินไอเมนูเบิร์กโอ้ย
ไม่ไม่พี่โดนมัน เออ ตาย
โอ้ไม่นั่นมันคือตัวบ้าอะไร
พี่ตายไปขึ้นลิฟต์ต่อ
คือตัวบ้าอะไร เว้ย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  เว้ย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 
อุ้ย
ว้ายแล้วเราจะล่อเข้ามาในลิฟต์ทำไมวะเนี่ย
ไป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  เอออย่าทำฉันเลย
เอาพี่พี่ไปอยู่นอกลิฟต์แล้วเอาอะไรเนี่ย
เอ้า
เอ้า เอ้า อะไรเนี่ยพี่ เอ้าพี่ข้างนอกเป็นยังไงอะหยุดก่อนอย่าเพิ่ง reset ข้างนอกเป็นยังไงพี่
ข้างนอกคือเป็นอวกาศเลย
<laughs>
ไอเช็คกี้ไอเช็คกี้
โอ้ไม่ ทุกคนครับตอนนี้ไฟดับอีกแล้วทำไมทุกที่ทำไมทุกที่ในแบบนี้เขาลืมจ่ายค่าไฟกันหมดเลย
มันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ไม่พวกเราควรขึ้นขึ้นอยู่ที่สูงโอ้ไม่มันขึ้นไม่ได้ด้วยโอ้โห มันเหมือนโอ้พี่มันขึ้นได้มันขึ้นได้มันขึ้นได้
การขึ้นไปมันยากมากเลยไททัน
แล้วเราจะต้องปีนให้มันอยู่ที่สูงสูงเลย
เฮ้อมันมาตั้งหลายตัวเนี่ย
โอ้ไม่ตกอีกอะ
มันมาหลายตัวมาก
โอ้โหอีเชคกี้จิ๋ว
ช่วยด้วย
ช่วยด้วยพี่มันคือเชคกี้จิ๋ว เราจะเอาชีวิตรอดจากไอ้เชคกี้จิ๋วนี่ยังไงดีเนี่ย
พี่ก็โดนเหมือนกัน
นี่มันกระโดดได้ด้วยเหรอวะเนี่ย โอ้ยโอเคโชคดีกลับเข้ามาอยู่ในลิฟต์
โอ้ เฮ้แขนไม่มีแรงนี่หว่าวายวายวายเบ้
โอเคครับทุกคน ลิฟต์เปิดอีกแล้ว พอเรามาโบสถ์นะ เนี่ยโบสถ์ น่าจะเป็นโบสถ์นะครับผม
กันระวังทรายมันจะผุดขึ้น
อุ้ย ทรายผุด มัน มัน โอ้โห สั่นเกิน อะไรเนี่ย สั่นเกิน โอ้โห อ้าว ทรายมาจากไหนเนี่ย
เฮเลเลกาเฮเลเลกา
เฮ้ยทราย เฮ้ย อุ้ย มันเหมือนโบสถ์นะ
ระวังมันมีมัมมี่สองตัวโผล่มา
มัมมี่ โอเค พวกเราจะต้องหนีจากอีมัมมี่นั่น อืม มัมมี่จริงๆ โอเค เพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน กรุณาอยู่ห่างมัน แล้วประเด็นเลยก็คือไฟดับ เราอยู่ เรา เราออกห่างจากไอ้จุดตรงนั้นก่อนดีกว่า เพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน
โอ้ยไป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 
โอ้ไม่ เพื่อความปลอดภัยของทุกท่าน กรุณาออกห่าง เว้ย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  Skibidi Toilet Skibidi Skibidi Toilet โอเคทุกท่าน เราอยู่ออกห่างจากมันจะปลอดภัยมากที่สุด
ไป
โอ้พี่เป็นยังไงบ้าง เว้ยเว้ยเว้ยมันมาหาเรา มัน ในนี้เหรอ แอบได้ปะ แอบได้ปะ โอ้ย ดีด้วย โอ้โห
ไป
เอ้า
เฮ้ยมันเขารีบมาพี่ตาย
เอ้า ใช่ผีมันอยู่ในลิฟต์ เมื่อกี้ผมก็บักหนึ่งจังหวะเห็น
ไปดึง
ผี ผีมันผีมันอยู่ในลิฟต์ได้ไง
เออ
โคตรงง โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาเล่นอีกหนึ่งตากัน
โอ้น้องตึก
ก็คือตานี้ โอ้ นี่มันแผนที่ Minecraft ชัดๆเลย เฮ้ย นี่เป็นบ้านที่หลายๆคนต้องเคยสร้าง บ้านสไตล์นอร์ดิก ขออภัย ไม่ใช่
อันนี้มันฮีโร่บายนี่หว่าฉันไม่มีฮีโร่
โอเคครับทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า โอ้โอ้ย หูแดงฉานไปด้วยเลือด เขาจะหนีออกจากจุดเมื่อกี้ไป ไม่ ไฟฉายมันไม่ยอมติด ไม่ มันมองไม่เห็น Herobrine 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 คุณ Samsung Galaxy Tab เอส สิบ Ultra คุณจะมาโฆษณาบ้าอะไรตอนนี้ โอ้ย คุณอู๋สปินนาย
อุ้ย
คุณอู๋สปินนายโฆษณา
เกือบ เอามีคนตกลิฟต์ไป มา
Samsung Galaxy Tab เอส สิบ โอ้ไม่ แล้วคุณลุงที่ผมชอบดูเรื่องการโฆษณารถเขาก็มาโฆษณาตอนนี้ โอ้ว่าแล้ว ผมลืมเปิดโหมด ถ่ายวิดีโอนี่เอง ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจมาก โอเค พวกเราเปิดโหมดถ่ายวิดีโอไว้แล้ว
โอ้แม่ ด่านนี้ผีจูออนด่านนี้ผีจูออน
ฉันก็จะไม่มีโฆษณามากวนใจ โอ้ ที่นี่นี่มันบ้านของใครเนี่ย
อันนี้ด่านผีจูออนนะตั้นด่านผีจูออน
อุ้ย แสดงว่ามันออกมาจาก อี อี ไอ ไอทีวีนี่แน่เลย เฮ้ย โคตรสมจริงเลย เฮ้ย
จอสามมิติอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยพี่อย่าอยู่ใกล้ มาแล้ว เข้าลิฟต์เข้าลิฟต์ จูออนนี่นะ จูออน เย่ ไอผีจูออนหน้าโง่น่ะมันเข้าลิฟต์ไปละเมื่อกี้มันมันก็เลยฆ่าได้หลายคนเลยมันก็เลยไม่มารุมจัดการเรา อืมเนี่ยมันก็ไม่มาทำร้ายเราหรอก
นี่ผีจูออนมาคนนี้
วายแน่จริงก็มาดีดีวายวายวายเอกเอกเออ
อุ้ย คนนี้ตี
ผมว่าอันตรายละ วายมาได้ดีดีวายวายวายมามามา
อย่าอย่า
เออไม่แล้วทำไมโอ้หุย
เย้
บุญของพวกเราเลยที่เราหนีออกมาทัน
บายบายเบลอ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 
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราเล่นอีกหนึ่งด่านสุดท้ายละอันนี้อันนี้จริงๆละเพราะเมมใกล้เต็มละนะครับผม โอเคเดี๋ยวเล่นอีกหนึ่งโหมดสุดท้ายนะ โอเคทุกคนนี่มันคืออะไร
อันนี้ก็คือเป็นพวกน่าจะเป็นพวก เอส ซี พี นะ
อ๋อค่ะ พี่พี่จริงผม
ไม่รู้เหมือนกันนะ
โอ้
อันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้พี่พี่พี่โอ้ย นี่มันอะไรเนี่ยมันช็อตมันมันมันน่าจะช็อตนะเนี่ย ไฟดับด้วยเนี่ย อ๋อ
ไม่รู้
เอออันนี้พวกโอ้มีทางด้วย อ๋อ backroom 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 เออโอ้ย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 พี่พี่พี่ออกจาก backroom ออกจาก backroom ออกจาก backroom นี่คือคำเตือน
มันก็ตามมาอยู่ดีมันเดี๋ยวมันตามมาในลิฟต์
โอ้ไม่ไม่ไม่เวรละกรรม ว้ายผมเข้ามาใน backroom ว้าย
นี่แล้วไม่อยู่แล้ว
เข้าไปใน backroom เข้าไปใน backroom เข้าไปใน backroom โอ้ดีดี เอก โอ้ยตายเลยอ่ะโอเคครับทุกคนก็ถ้างั้นเนี่ยถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสมัยในคลิปหน้าแล้วเดี๋ยวพี่พี่อีจิงอาจจะมาใน part ไหนอีกก็ไม่รู้รอดูเวลาแล้วกันถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสมัยคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย บ๊ายบาย จุ๊บ